โอเคครับผมก็สวัสดีคุณทุกคนนะครับ ก็วันนี้วันเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็มีโปรโมชั่นอยู่นะ สำหรับเป็นตัว OG นะ 99 บาทนะครับ ก็ OG แล้วก็มังกรนะครับ สำหรับใครที่อยากได้นะ ก็ดูใต้คลิปนะครับ ผมจะสอนอยู่นะ มีวิธีการสอนอยู่นะ ตัววิธีการซื้อนะครับ สำหรับการที่ซื้อมาแล้วนะ ก็เอา ID ที่เราได้มาเข้ามาเลยนะครับ เดี๋ยวผมเอา ID ที่ผมซื้อมาแล้วนะ แล้วผมเอาเข้ามาเลยนะครับ อันนี้เป็นเซิร์ฟหลักนะครับเนี่ย แต่เป็นเซิร์ฟ V ส่วนตัวนะครับเนี่ย ID ที่เราซื้อนะ ก็ได้ ID นี้ไปฟรีๆด้วยนะ เป็น ID ตายนะครับ แต่ของไม่มีละ ก็มีแต่ช้างตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปก่อนนะ ไปเปิดบ้านกัน แนะนำว่ามี2เครื่องนะ ถ้ามี2เครื่องก็ จะได้ส่งง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็เอาช้างเข้าบ้านหลักเลยนะครับ ID นี้ก็เอาไปเลยนะครับ หรือว่าจะเอาไปทิ้งไหนก็ได้นะครับ ก็เป็น ID บอทของผมเองนะ อันนี้นะผมก็ได้ช้างมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเอา ID ลองผมมาขโมยดูนะครับ แล้วผมก็จะออกให้ดูนะครับ เดี๋ยวลองไปดูนะครับ เห็นไหมครับ ตัวบอทก็เห็นปกตินะครับ นี่นะ เดี๋ยวผมลองเอา ID ออกให้ดูนะครับ แล้วก็เข้ามาใหม่เลยนะ นี่เรียบร้อย ก็เหมือนเดิมนะครับ ขอยกเข้าบ้านหลักละ สำหรับใครที่สนใจนะก็ตัว 99 นะครับวันเสาร์อาทิตย์นะครับ เดี๋ยวต้องดูอีกทีก่อนว่ายาวแค่ไหนนะ แต่ผมว่าผมจะปล่อยแค่เสาร์อาทิตย์นะครับสำหรับ OG แล้วก็มังกรนะ ก็1รหัสก็ได้1ตัวนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ไปจัดกันได้เลยนะสคริปต์ก็มีนะ แต่บางเครื่องมันก็โหลดไม่ได้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ก็คลิปนี้พอเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ